อยบ้างแต่ทุกคนผลิตหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการกำจัดขยะในแต่ละวันเนี่ย เป็นภาระหน้าที่ที่ทุกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยต้องรับภาระจำนวนมาก นะครับ แล้วในพื้นที่จังหวัดน่านเราเองเราก็คงทราบว่า พื้นที่ของเราเนี่ยส่วน ดีๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ต้องเรียนว่าเรื่องของการ
ครับสำหรับ CP สำนักงานความยั่งยืน CP กับเรื่องนี้ เรายังมีเรื่องที่จะต้องทำเกี่ยวข้องกับน้องๆเด็กและเยาวชนอีกมากก็ฝากทางท่านศึกษา
ยิ้มทะลุแมสได้เลยนะคะน้องๆชูสูงได้ค่ะ อ๋อน้องๆน้องๆด้านหลังชูขึ้นได้เลยนะคะ ข้างหลังน้องด้านหลังยืนขึ้นได้เลยนะคะ เชิญค่ะ เอ้ยได้ค่ะ พร้อมหรือยังคะน้องๆเชิญนะคะ
สูตรที่ชื่อว่ายินดีเนี่ยนะครับโมเดล canvas นะครับซึ่งก็จะเป็นหลักสูตรด้านนวัตกรรมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องขยะต่างๆนะครับเราเพิ่งพอดีเราติดโควิดเราอยู่ในช่วงโควิดนะครับการสัมมนาการทำเวิร์กช็อปต่างๆก็อาจจะมีข้อจำกัดแต่เราได้เริ่มทำแล้วแล้วก็วันนี้เนี่ยผลลัพธ์ของโครงการยินดีเนี่ยนะครับยินดีโมเดล canvas ต่างๆเนี่ยก็ได้เป็นมรรคเป็นผลแต่ผมคิดว่านายกเทศมนตรี อำเภอ นายกเทศมนตรีอำเภอเมืองน่านครับท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็โดยเฉพาะน้องๆนะครับที่วันนี้ได้เข้ามาร่วม ในสำนักงานแห่งนี้ครับก่อนอื่นเลยผมจอมกิติศิริคุณครับในนามเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับต้องขอกล่าวแสดงความยินดีกับน้องๆที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้นะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยแม้หลายๆโครงการหรือหลายๆชิ้นงานที่ไม่ได้รับรางวัลเนี่ยแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ได้เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็สวัสดี นวัตกรน้อยนะที่มีความเก่งมากๆในวันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนักเรียนก่อนกันแล้วกันนะคะเพราะว่าในช่วงระยะเวลาเพียงไม่นานเลยนะคะนักเรียนก็สามารถที่จะ สร้างสรรค์นะนวัตกรรม ที่ทรงคุณค่านะถึงแม้ว่าจะเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะที่สามารถจะต่อยอดพัฒนาขึ้นไปที่จะใช้ประโยชน์กว้างขวางลงสู่ชุมชนหรือสังคมได้อย่างแน่นอนเนี่ย
นะครับในวันเสาร์ด้วยนะเข้มข้นมากนะครับ ก็เกณฑ์ในการพิจารณานะครับนวัตกรรมในครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นเกณฑ์เบื้องต้นนะครับ ที่ให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกฝนเนาะในการคิดอย่างเป็นระบบเพื่อสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะครับ เกณฑ์อันดับที่1เนี่ย คุณสุภชัยเคยกล่าวไว้นะครับ ว่าคำว่านวัตกรรมอ่ะมันคือการ มันต้องมีคำว่าความใหม่นะคือมันไม่ทำของเดิมมันทำของใหม่ และนอกจากทำของใหม่เนี่ยต้องได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น จริงๆด้วยคำพูดแค่นี้ครับ เพราะฉะนั้นเกณฑ์แรกเนี่ยมันคือเกณฑ์ความใหม่นะว่าไอ้นวัตกรรมที่เรา
ยินดีโมเดล canvas อะเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง จากตัวเนี้ย
ก็ตอนแรกที่เราทำใช่ไหมคะ คือมันจะเริ่มแบบจากการที่แบบค่อยๆทำไป แต่ถ้าพอมาทำเป็น mini model canvas ตรงนี้ค่ะ มันจะ feel เหมือนแบบว่าเราได้จัดกระบวนการคิดของเราค่ะทำให้สามารถเข้าใจได้มากขึ้น แล้วก็จากตอนแรกที่เป็นหัวข้อใหญ่ ๆ นะคะ พอทำโมเดลตรงนี้ปุ๊บมันจะแยกออกมาเหมือนแบบ UX UI อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็แบบทำเพื่อใครทำไปทำไม แล้วจะทำอะไร เราได้ประโยชน์ยังไง
อืมโอเคครับ ก็
ครับเรียบร้อยครับผม